ขับถ่ายอุจจาระน้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ จะมีอาการแน่นท้อง ท้องป่อง มีแก๊สเยอะร่วมด้วย พบได้มากในผู้สูงอายุ เพราะผู้สูงอายุเนี่ยจะไม่ค่อยได้ขยับร่างกายเท่าไหร่ทำให้ลำไส้เนี่ยเคลื่อนไหวน้อย เลยมีคนมาถามว่าถ้าไม่อยากทานยาเลยอะหมอเฟิร์นมีอาหารตัวไหนที่จะช่วยลดอาการท้องผูกได้บ้าง จริงๆแล้วแค่ทานอาหารที่มีใยอาหารสูงๆอย่างเช่นผักผลไม้เนี่ยก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแล้วนะ แต่วันนี้จะยกตัวอย่างให้หาทานได้ง่ายๆในเมืองไทยละกัน ข้อ 1 คือแอปเปิลเขาพบว่าในแอปเปิลเนี่ยจะมีใยอาหารที่ละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำด้วย ซึ่งในนั้นจะมีเพคติน เวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันจะกลายไปเป็นอาหารของแบคทีเรียดีในลำไส้ ซึ่งมีผลช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของคุณเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น คุณก็จะขับถ่ายง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อ 2 พืชตระกูลส้ม เช่นอะไรบ้าง เช่นส้ม เช่นมะนาว เพราะเขาพบว่าส้มเนี่ยก็มีเพคตินอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่แบคทีเรียในลำไส้ของเราชอบมากๆ แล้วยังมีสารฟลาโวนอยด์